เดี๋ยวกินน้ำเนี้ยโล่งคอ
นี่ก็พากับพี่ปุเจ
น้ำต้มเลย
มา
ฆ่าเชื้อมันที่เลยอ่ะอ่ะให้อีกนิดนึง
เป็นไงลูก รสชาติมันเป็นยังไง
ชนแก้วนะครับ
อันนี้ให้ผสม
ความรู้สึกเป็นยังไง ความรู้สึก
เอออ่ะพอดีอ่ะไปเชิญเจ๊กับพ่อไป
มาฝึกวิชา นอกโรงเรียน มาเรียนวิชานอกโรงเรียนนะครับ
รสชาติ
ชนแจ้วเออชนแก้วครับชนแก้วชนแก้วเออนะครับ
เอ้ย
เรียนวิชานอกห้องเรียน นะครับ เรียนวิชากศน
มันก็อยู่
นะครับปฏิมาเขาให้ แซ่บปะครับ อร่อยไหมครับ
เราไม่ค่อยกินน้ำเย็นเลยคอมันอาจจะ
อร่อยไหมครับ
น้ำเย็นเหรอ
อร่อยไหมน้ำเปล่า
อร่อยครับ
อะไรนะ
เป่าดีที่สุดแล้วครับ
แซ่บ
ค่ะพี่อย่าไปเป่าอย่างนั้นสิครับ
ชวนไหมชวนไหม ชวนไหมอ่ะชวนชวนชวน อืม เอ้ย
เย้
อาชวนกับแม่ด้วยอ่ะ
ชนแก้ว
เบาๆโจ๊ะขอบคุณครั้
ชนแก ว
บ
อร่อยจังเลยชนแก้ว
กินเยอะๆกินนะ
วันนี้ป้าเจ๊สั่งอะไรมากินครับ
วันนี้ไปเก๊กิสั่งอะไร
สั่งอะไรลูกมากิน
กิน บอกพ่อสิครับ สั่งหมูอะไร หมูทอดเหมือนเดิมใช่ไหมครับ หมูทอดส้มตำ
เย้ยชนแก้วซ้ำ
มีอ่อมอ่อมเป็ดด้วย เป็นแจ้กับแม่ครับผม
ชนแก้ว มานาด้วย
อืมโอเค แล้วค่อยยก
แซ่บ